หัวอันแปลว่าเพ้อ
อีหยังหัวแม่เว้าว่าฟัง
กับแก
กับแก้
ตุ๊กแกกับแจ้
แมน
มันหัวล้อเป็นอยู่บ่
มันหัวรอ ตัวอยู่เฮือนมันสิเป็นจังซั่นตลอด
เอา
มันสิหัวตลอดเลย
เออ
มันสิหัวมันสิเฮ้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 มันก็ห้องหกเก้ามันก็ห้องกับแก่สามเทื่อ
เด็กน้อยบ่แล่นหนีพุ่นตินั่น
บ่
บ่มีคนย้านบ่
บ่มีคนอยากเพราะว่า
มันชินละมั้ง
มันอยู่หันตลอด มันเป็นกับแก่หางด้วน
คือแปลกแท้นะรวย
โอ
เออเออ
อ
เดี๋ยวเราไป
้ย
กับแก่อยู่เฮือน
สัมผัสแม่นั่นมัน
โอ้แม่
แต่ใดแต่ใดกับแก่ตัวนี้
อันนี้
อืม
จะไม่มีใครไปเฮ็ดเขาซ้
บ่
อัน
อันนี้คำยืนยันจากลูกสาว
มัน
ครับ
แม่หมอน
เป็นอันมันเป็นกับแก่อยู่หันแต่ว่าอัน มันอยู่เถียงเก่าแต่กี้บัดนี้มันลงมามันมาอยู่เฮือนแหม
ำแมน
เคยบอกเลขถูกบ่
บัดนี้ เวลาเฮาสิถือเลขนั้น มันก็สิมีแนวมาคล้ายๆว่าซักจูงให้เฮาซื้อแต่ว่าบ่เคยซื้อนำกับแก่ตัวนี้ แต่ว่าเหมือนว่ากับแก่ตัวนี้มันให้โชคแหม
อื
อืม ยายเราเคยถือน้ำอยู่
ม
มา วั
เออจะบอกตะแหล่ซื้ออยู่หรอก 6996
งที่ลูกสาวอันบอกลูกสาวว่าคันแม่อยากได้เงินแม่ก็ซื้อเอาเลขมันว่าจั่งซี้งวดนั้นก็ได้นำ30,000กว่า
ว้
39,000
อ๋อ
ลูกสาวให้ซื้อตัวใด
า
083
อ
ลูกสาวคนกลาง
ืม รู้สึกว่าจะ083นี่จะปี64เด้อเนาะ ปี64หรือปี65มันออก083
ที่ว่า มาแป้งมาตำเฮ็ดอยู่นี่แหมมันบอกยามมื้อเช้าก่อนไปโรงเรียน
อืม อืม
มันก็เกี่ยวกับแก่ตัวนี้ล่ะ
อ
มื้อนั้นมันืฮ้องบัดนี้อันยามมื้อเช้าก็แต่งตัวให้ลูกไปโรงเรียนอันเลยว่าอันหนูแม่สิถูกเลขบ่หนูบอกเลขแม่เบิ่งก่อนดู
ม
บ่มีเงินไปโรงเรียนเด้คันบ่บอกเลยว่าจั่งซี้
จ้า
มันก็บอกก็มาซื้อเอาแต่ว่าก็ซื้อบ่หลาย
บ่หลายก็ได้30,000กว่าอยู่
แม่น
อ
โอ้ยบ่หลายเลย
มันถูกสาม
ืม
เนี่ย
โตตรงๆแหม
แม่สามตัวตรงๆ
สามตัวตรงๆ
แม่น
นี่ก็ได้เยอะละเนาะ
ถูกเทิง ถูกตรงๆแล้วก็ถูกโต๊ดอีกแล้วก็ถูกสองโตอีก
อืม
แม
อื่ ม
เดี๋ยวจะบอกตะแหล่ซื้ออยู่หรอก 6996
เป็นกับแก้ตัวเดียวครับแม่มอนบอกนะครับ
อันบัดงวดนี้ก็โตดีเรานี่นะบอกหางเดียวนี่บ่
แต่ว่ามันอัน คืองวดนี้มันฮ้อง
เออ
69มันว่าจั่งซี้
เออ
มันฮ้องเ
ป๊าด
ชัดเลย
ป็ นตัวเลขเลยแหม
ชัดพร้อมไหม
ป๊าด
แม่น ก็เลยว่าสิลองเสี่ยงนำอยู่
บัดตีเป็นเลขสามตัวเจ้าสิตีจั่งใดเลขสามตัว
เออเดี๋ยวจะบอกตะแหล่อยู่
จักคันสามตัวนี่บ่รู้ว่าสิตีจั่งใด
คิดบอกนะ
แต่ว่าก็สิเบิ่งในตำราในอันนั้นนี่ล่ะว่าเลขกับแก่มันเกี่ยวหยังกันกับเลขตัวใดตัวใดจั่งซี้แหมก็สิซื้อ
เปิดหนังสือตำรา
อืม
เอา
ตุ๊กแกสาม
นะ มันร้อง มันร้องสามทีนะ
แต่ว่ามันร้อง มันหัวแล้วมันก็บอกเลขแล้วมันก็ฮ้องต่ออีกสามเทื่อฮ้องว่ากับแก่น่ะ สามเทื่อ
เออ
อืมนั่นเห็นป่ะ ตุ๊กแกภาษาได้ตำราเท่าไรสับก็สิบอกว่าเป็นต่อเต่า มาให้เฮาหันขามันเป็นเลขสาม
อืม อ
เจื
มเลยสิ
แต่ว่าสิลองเสี่ยงอยู่
เป็น369ติบัดนี้
เออ
เออสามตัว369
ก็ตัดเอา
เออ
เออตัดเอาเนาะ
ในสามตัวนี่ล่ะตัดเอา
อืม ปาดแปลกอยู่เนาะกับแจ้
โอ้ยถ้าไม่พูดก็
แม่
บอกเลขเนาะ
ไม่รู้หรอก
แม่หมอนบ่ได้เว้าละเอียดปานนี้เนาะ
บ่แม่หมอนเพิ่
อัน
นบ่เว้าละเอียดปานลูกสาว
นอนอยู่ในห้องนอนอยู่ในห้องบัดนี้อั่น ประมาณ4 ทุ่มนี่ล่ะยังบ่ได้เลิกเด้
จ้า
แม่ก็เปิดโทรทัศน์อยู่
อืม
บัดนี้อยู่ซื่อมันก็หัวแล้วมันก็ฮ้องขึ้นมาเอ้ากับแก่คือฮ้องแนวนี้เลยว่าจั่งซี้
หัวเป็นตาย้านบ่
บ่
ก็
อืม
บ่ก็
แบบ
คือคันสิมีโชคมันสิเป็นจั่งซี้ตลอด
อื
อืมเอาแต่เงี้ย
มงวด
คล้ายๆ
มีประเด็น
นี้เจ้าสิซื้อตัวเดียวนี่บ่
เขา
ในเงี้ย
แม่น
มีประเด็นสืบได้ตื่นบ่ในเงี้ยน้ำ
69
บ่
มีแต่หกเก่ามาตัวเดียว
บ้านเลขที่อะไรไอ้แป้ง
บ้านเลขที่231
สองสาม
สองเอ้าบ้านเลขที่ทำไมเดียวกับตะแหล่วัดตะแหล่ก็231เนี่ยอยู่ตรงหน้าเทศบาลนี่
อื
สอง
231
ม
บ้านเลขที่231หมู่ 3
หมู่หมู่สาม
อันนี้หมู่สอง
สาม แล้วมักตัวใด
คนละหมู่
ก็มักอยู่บ้านเลขที่นั่นทะเบียนรถก็คือกันตัวเดียวกัน
เด้ โอ้เอา
อื
ทะเบียน
ม
ตัวเดียวกันกับบ้านเลขที่
รถตรง
เด้ทะเบียนรถเนี่ย
แม่น 1231
บัดนี้ความคิดเจ้านี่เจ้าว่าคันกับแจ้มาฮ้องนี่เจ้าสิถูกเลขเจ้าสิซื้อตัวใดนัก
สิซื้อตัวมันบอกล่ะแล้วก็สิซื้อทะเบียนบ้านเจ้าของ
ตัว ซื้อเลขบ้าน
นี่
แม่นมันตรงกับ
231กับเลขตัวเพิ่นบอก69นี่
แม่นแล้วมันตรงกับอันมอไซค์เจ้าของนำ
อื
นี่แหละ
ม
ทะเบียนบ้าน
ซื้อไว้เลยเผื่อมีโชคเดี๋ยวจะบอกลุงแหล่ซื้ออยู่
โอ้น้าแป้งเพิ่นสิซื้อตัวนี้ เพิ่นบ่เคยฮ้องบ่อยๆแต่ว่าฮ้องยามใดนี่มีโชคโลด
แม่นคือบ่ได้ทางใดก็ได้ทางหนึ่งซี้แหม
อืม อื
นี่ก็รับงานดีเนาะ
มโชคสิเข้าเงินสิเข้าบ้านบ่ได้ทางหนึ่งก็ได้ทางหนึ่งโอ้แสดงว่าเพิ่นมาค้ำมาคูนเด้อเนาะน้ารวยเนาะ
แม่นครับผม
มันอยู่แต่กี้มันอยู่ในเถียง
จ้ะ
บัดนี้ม้างเถียงออกแล้วเลยลงมาอยู่เรือน
อืม
ก็อยู่หั้นตลอดบ่หนีไปไสบ่หนีจากเรือน
คือว่าตัวใหญ่คักแท้
ตัวใหญ่ไหมไอ้แป้ง
แม่นตัวใหญ่
ตัวใหญ่แล้วก็หางกุดเนาะ
หางกุด
ตัวที่
บ่ค่อยเห็นเพิ่นง่ายๆแม่นบ่
แม่น บ่ค่อยเห็น
นอกจากจะ
โดน
อืม
ออกมาซื่อๆ
โดนสิเห็นเที่ยหนึ่ง
แปลกอีหลีพี่น้องกับแก่บอกเลขเนาะ
เออ เนี่ยเนาะ
อืม
เราก็ไม่เสี่ยง
คุณชมมาเดี๋ยวขึ้นตัวเลขได้หน้าจอให้นะครับเนาะ
ขึ้นตัวเลขหน้าจอเพิ่นฮ้องเพิ่นหัวแล้วเพิ่นก็บอก69เนาะ
หามีโชคนำกัน
แม่นครับ
เลขบ้านก็
แม่นแม่นแม่น
เลขบ้านก็แม่นหยังก็
ของเคยบอกเนาะ
น้าแป้งมาหาเลขบ้านเจ้า
231
มันตรงกับทะเบียนรถเขานั่ง
231 เพิ่นจะซื้อเลขบ้าน 231กับเลขตุ๊ก
ทะเบียนรถก็คือกันตรงกัน
อืม
เออลองดูเดี๋ยวจะบอกลุงแหล่ซื้ออยู่
กับแก่บอกกะ 69 หางเดียวนะคะอ้าวขอบคุณน้าแป้ง
เนี่ย
ครับผมครับขอบคุณประมาณเด้อ
หลายๆเด้อค่ะ ให้โชคให้หมานเด้อค่ะ
จ้า
ให้ถือเลข3ตัวตรงๆเด้อ
เมื่อ ถ้าเกิดเมื่ออื่นนี่หวย
เป็นตาเย็นแท้ปู่
บ่ได้ไปไสดอกอีแป้งก็ได้อันออกจากงานแล้วก็ได้
ปู่พญานาค ซื้อตัวใดแม่มอนแม่มอนมาเว้าให้ FC ฟังนำแหน่
เอ้ยสิซื้อหยัง
คือได้ยินว่าสิซื้อหางเดียว
ว่าสิซื้อ 69
69มาแต่ไส
69กับแก่มันห้อง
มันฮ้องว่าจังใดกับแจ้บ้านแม่คือฮ้องว่า69
จักคือจังมันว่า คือจังมันว่า69นี่ล่ะ
อืม
เอามันฮ้องทีเดียวบ่
แล้วมันก็จังค่อยกับแก่กับแก่ไปแหม
เอา
อืม
คิดว่าจะยับไปไส
บ่ถนัดเรื่องกล้อง
อืม
ไปแล้วครับ
เอาอันเคยฮ้องบอกถือบ่แม่กับแก่
บ่แต่มันโดนแล้วล่ะ
เดี๋ยวเคยห้องบอกถึงแล้วนะครับเนาะ
มันก็เคยอยู่แตะกี้บัดนี้บ่ห้องโดนแล้วก็ล่างห้องมื้อเช้าเนี่ย
อืม
เออ
จ้า
เออคือจังเพิ่นว่า69แล้วก็อันกับแก่กับแก่ไปเลยบัด
อ
โอ้
คิดว่าแต่ก็สิลองซื้อเบิ่งอยู่ดอกแก๊กซีแม่นบ่แม่นบ่รู้
ื ม จ้า
คำแรกว่าหกเก้า
อืมก็ว่าฟังว่าก็ว่า69ล่ะ
หางเดียวโคโล หางเดียวเลข 2ตัว
ว่ายาแล้วบางหันเมื่อย
บ่มี3ตัว
บ่
ที่แรกห้อง69แล้วกับแก่ไปเลย
คือมันก็จังกับแก่กับแก่ไปเลยแม่
แม่เคยได้น้ำอยู่ตัวนี้ตัวอยู่เงี้ยเนี่ย
แต่โดนแล้วล่ะ
โอ้ครับ
มัน 2-3 ปีไม่แล้วมันบ่ห้องจักเทื่อ
2-3 ปีนั้นได้ตัวใดแม่มันบอกตัวใด
บ่จำบ่ได้แล้วเนาะ
เด้
ที่ว่าบอกถูกมันบ่ค่ะ
ถืออยู่เทื่อนึง
เพิ่นเคยบอกถูก
แต่บัดนี้ก็บ่ห้องจักเทื่อกับแก่มันเฒ่าแล้วล่ะ
อ
มันโดนคักแล้วหางมัน
อืม
ืม
ขาด
โอ
มัน้จะสิบอกไหม
ตอนนี้มันบ่ห้องจักเทื่อกำลังมาห้องมื้อเช้า
แสดงว่าเพิ่นอายุหลายแล้วถ้าเปรียบเป็นคนนี่ก็สิแม่นคนเฒ่าเนาะ
มันโดนคักแล้วหลายปีแล้ว
อืม 69หางเดียว
ปู่พญานาคอยู่หน้าบ้านมันมาบอกเลยไหม เขามาซิมมาอย่างนี้เลยเตี๋ย
วันนี้แม่หมอนก็บ่ฝันบ่ค่ะ
บ่ฝันหยัง
ซี้ไปใส่ไผทาง
แต่เว้าเรื่องตะกี้เนาะ
ครับ
แต่อัน ถ้าพ่อเราตายใหม่ๆ
อืม
เรามาบอก3 เทื่อเลยจะบ่สืมเราจักเทื่อ
สองงาบสามงวด
เออบ่สืมเราจักเทื่อ
ป๊า
งวดที่ว่า 85นั่นกับอัน38น่ะ
ด เราคือสิว่าเนาะป๊าดบอกคักปานนี้ก็บ่ซื้อ
ถ้าบ่เอานำเรา มันมีจักรอยู่ในเฮือนเนาะแต่ความจริงมันบ่มีดอก
อืม
จ้า
แต่ฝันว่าเราบ่ปากแล้วเราสีใส่จังสี่มันเป็นหัวจักรสมัยเก่าไหม
จ้าจ้าจ้า
จักรอันพวกจักรน้อยจักรเหยียบเฮาน่ะเพิ่นก็สีจังสี่แต่ว่ามันมีกระดาษน้อยๆสี่เหลี่ยมอยู่หั่น
อืม
ก็เลยแกะออกมา38อยู่หั่นแม่เลขงวดนั้นออก38แม่แต่งึดคักว่า
อืม
อ้าว
ครับ
ก็บ่ซื้อเลยบ่ซื้อคิดว่าบ่มีโชคก็บ่ซื้อ
เอา
บัดนี้งวดรุ่นมาอีก งวดรุ่นนั่นเพิ่นบอกอยู่นี่ล่ะจุดธูป เลี้ยงเขาเพิ่นบอกงวดน่ะ บัดนี้มาฝัน ฝันเห็นเลขนั่นล่ะ85จักเห็นในหยังดอกก็ว่าเล่าเป็นผู้บอกแต่ว่า
อืม
ทาง ปากเราเฮาบ่ได้ยินเนาะแต่
ครับ ก็รู้สึกว่าเป็นพ่อ
ปากเพิ่นมุมมิบมุมมิบซื่อๆนะ
อื
เออเออความ
แต่ว่า
ม
รู้สึก
เฮาแนมไปเฮาเลยเห็น
ครับ
ทางโตบ่แดงดอกมันสีดำ
เขาก็
งวด85
ก็เข้า
ก็เข้า
ว่าพอบ่ไม่ติแม่
บ่ฝันเห็นจักเทื่อแต่พุ่น
เดี๋ยวเนี่ย
เออบ่ยบัว
อืม
ป๊า
นี่ก็สิอยากให้คักอยู่
ด
ให้เขาอยู่เนาะ
ให้คักแล้วก็บ่ซื้อคือว่าเนาะอืม
แม่น ก็บ่ซื้อ
แต่ว่ากับแก่ตัวนี้ก็บ่ได้บอกมาโดนแล้ว
ว่าบ่มีโชคโดนคักแล้วหลายปีละ
บ่ได้มาบอก
เอาสิบ่แม่นเพิ่นนั่นติมาเป็นกับแจ้ฮ้องบอก
แต่ว่า แดงจึงครึ่งเด้
อืม
แดงจุดแดงๆหลายแห้งเพิ่นเฒ่าคัก
เฒ่าแห้งตัวไง
โอ้ตัวใหญ่แต่ว่า
ตัวใหญ่หมอบักใหญ่แต่ว่า
โดนๆเพิ่นออกมาให้เห็น
บ่ค่อยเห็นดอกได้ยินแต่เสียง
อืม
บ่เห็นเล่ามาง่ายดอกเล่าหลีดี
อืม
อืม
อืม วันนี้69หางเดียว
คิดว่าล่ะ
อ้าพี่น้องวันนี้แม่หมอนว่า
เอาหน้าลองเสียงเบิ่งเนาะ
เออ
สิซื้อเลขบ่ได้ฝันกับแกบอก69 หางเดียว
ถ้ามัน แม่นอันนี้ มันก็บ่ฮู้โตเนาะก็ได้ยินแต่เพิ่นฮ้องมื้อเช้าล่ะว่าบ่ได้ยินโดน
ครับ
โอ้เพิ่งบอกมื้อเช้า
แล้ว
อืมครับ
นี่
เอาลอง
เพิ่นเคยบอก
บ่ได้ยินแต่ก็ฝันก็บ่ฝันดอกงวดบางหันก็บ่ฝันบ่หยังเลย
เคยบอกเคยได้เนาะก็ต้องไปที่ใดก็เอาเนาะ
มันบ่แล้ว
ผู้มันเคยให้
อืม
แต่โชคกับเฮาคือกันถ้าเฮาบ่มีโชคมันก็คือว่าล่ะ
เนาะ ครับผม
หนูจะตัดเลนมันหก
สำหรับแม่เนาะ
กันมาแต่ลุมบ่
ขอบคุณแม่หลายๆเด้
จ้าจ้า
องวดนี้ FC สวัสดีในทางของแม่หมอนนะคะ
จ้าจ้าให้โชคดีให้มันเข้าแล้ว
เลขกับแจบอก
หางเดียวก็เลยเนาะ
69 หางเดียวโคโลนะคะ
ตัวเดียว
ให้เข้าละเอา